สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปรวมๆนะครับ จากการที่ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ ในครั้งนี้นะครับ บริเวณที่เห็นนี่ก็เป็น ชายทะเลนะครับ ซึ่งก็อยู่ติดกับที่พักนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวนะครับ จะมาถ่ายรูปกันก่อนที่จะ เดินทางกลับบ้านหรือว่าถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะ มาถ่ายบริเวณนี้ ที่เห็นสุดไกลๆนู้นก็เป็นหาด นพรัตน์ธารานะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับช่วงนี้ ก็เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะ อินเดียนะครับ ก็มาท่องเที่ยว ในประเทศไทย มากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าไปทานข้าวนะครับที่ โรงแรมนะครับ ก็เป็น โรงแรมที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับ เป็นภาพรวมๆนะครับ ก็เป็นบริเวณชายทะเลนะครับ ก็เป็นท่าเรือนะครับ ซึ่งอยู่ติด กับหาดนพรัตน์ธารานั่นเอง ตรงนี้ถ้าท่านที่ติดตาม ชมมาก็จะทราบนะครับ อันนี้เป็น เขาทองนะครับ เขาทองฮิล ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆกัน เป็นสถานที่เป็นร้านอาหารร้านกาแฟ
ต้นกล้ายต้นกล้าย
นะครับ ส่วนนี้เป็นหาดนพรัตน์ธารานะครับ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวถ่ายก่อน
หาดนพรัตน์ธาราก็อยู่ที่ กระบี่นะครับ ถ้าใครได้ไปเที่ยวกระบี่ก็คงไปบริเวณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็รวมๆนะครับ นำมาฝากกันนะครับ